สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องเบลลายไทยนะครับ พระโบราณของสะสมนะครับ ใน อี พี ที่สิบนะครับ วันนี้ อี พี ที่สิบเรามานำเสนอของเก่านะครับ แล้วก็เป็นพระเก่าพระโบราณนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดเก้าหก สี่หกห้าห้า ครับ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรนะครับ Facebook เบลลายไทยนะครับ ใน อี พี ที่สิบ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ รายการแรกนะครับ รายการแรกผมมานำเสนอเป็นพระแก้วมรกตนะครับ อันนี้พระแก้วมรกตนะครับ พระแก้วมรกตพร้อมตู้เก่านะครับ เปิดไว้ที่ราคานะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ พระแก้วมรกต สองพันห้าร้อย นะครับ พร้อมตู้นะครับ รายการที่สองนะครับ รายการที่สองเป็น เป็นโถลายครามนะครับ อันนี้เปิดไว้ที่ราคานะครับ ห้าร้อย บาทนะครับ รายการนี้เปิดไว้ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ ห้าร้อย ครับ เป็นลายดอกบัวนะครับ ใต้ฐานนะครับ มีเหมือนเขียนยันอะไรไว้ปะ ห้าร้อย บาทนะครับ รายการที่สอง รายการต่อไปนะครับ รายการนี้เป็นที่เขี่ยบุหรี่นะครับ ที่เขี่ยบุหรี่ด้านในเป็นทองเหลืองนะครับ ฝังมุกครับ รายการนี้เอา สองร้อย บาทนะครับ รายการนี้ สองร้อย บาทครับ ก็รายการต่อไปนะครับ อันนี้เป็นที่ใส่กำยานนะครับ นี่ยังมีโลโก้ติดเลยนะ ราคา ราคาเจ้าของเก่าซื้อไว้นะครับ นี่นะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะ อันนี้เปิดไว้ที่ราคานะครับ อันนี้เอา เจ็ดร้อย ครับ เจ็ดร้อย นะครับ เจ้าของเก่าซื้อไว้ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ เป็นของยุโรปแน่นอนเลย อันนี้เจ็ดร้อยนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ เก่าคลาสสิกนะครับ หนา รายการต่อไปเป็นพานเชิงนะครับ พานเชิงรายการนี้เอา สองร้อย บาทนะครับ พานเชิงเก่านะครับ รายการนี้ สองร้อย บาทนะครับ รายการต่อไปเป็นแจกันนะครับ เป็นแจกันคู่สวยสมบูรณ์นะครับอันนี้มีน้ำหนักที่เบามากนะครับ แจกันนะครับเก่านะครับ รายการนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับ รายการนี้ หนึ่งพัน บาทหนึ่งคู่นะครับ นี่นะครับคู่กันนะ หนึ่งพัน บาทนะครับ บางเบานะครับ หนึ่งพัน บาทรายการต่อไปนะครับ เป็น คอนโทรเก่านะครับของจีนนะครับ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ ของเก่านะครับห้าร้อยบาทครับรายการนี้ ดูนะครับ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปเป็นขันนะครับ อันนี้เป็นขันขันห้านิ้วนะครับ อ่าสี่สามสี่ห้านิ้ว รายการนี้เป็นขันห้านิ้วนะครับ เป็นขันทองเหลืองห้านิ้วนะครับ รายการนี้เอาสี่ร้อยบาทนะครับ ขัน ไม่มีครับไม่มีทัพพีนะเอาสี่ร้อยบาทครับรายการนี้ สี่ร้อยนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ หลวงพ่อโสธรรายการนี้เอาหนึ่งร้อยบาทนะครับ หลวงพ่อโสธรหนึ่งร้อยบาทครับ รายการต่อไปนะครับเป็น ช้อน อันนี้เป็นช้อนลงรักนะครับ อันนี้เอาหนึ่งร้อยบาทนะครับช้อนลงรักเก่านะครับเป็นช้อนไม้นะครับมีน้ำหนักเบานะครับ รายการต่อไปนะครับเป็น นาฬิกานะครับลาโดเก่านะครับ นาฬิกาลาโดเก่าเป็น automatic นะครับแต่ไม่เดินนะต้องไปล้างเครื่องนะครับ ต้องล้างเครื่องนะครับรายการนี้สามร้อยบาทนะครับ ใส่สายคิดเส้นมา ใส่สายคิดเส้นนะครับ สามร้อยบาทนะครับรายการนี้ รายการต่อไปนะครับ เป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเอาสองร้อยครับ สมเด็จสองร้อยบาทนะครับ ภาพถ่ายหลวงพ่อเตียงวัดเขาลูกช้างนะครับ อันนี้เอาสองร้อยบาทครับ สองร้อยนะครับ ต่อไปเป็นภาพหลวงพ่อเงินนะครับ สองร้อยนะครับ สองร้อยบาทนะครับ ภาพหลวงพ่อเงินนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นสมเด็จ อ่า ไม่ใช่ ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับ รายการนี้นะครับ ขอซูมกล้องหน่อยดิ วัดอะไรเนี่ย อือหือ ซูมกล้องไม่เป็นนะครับ หลวงพ่อบุญเหลือ อ่ะ หลวงพ่อบุญเหลือเอาหนึ่งร้อยบาทนะครับ เป็นสมเด็จเก่านะครับ รายการต่อไปนะครับ สองร้อยบาทนะครับ รายการนี้นะครับ รายการนี้สองร้อยบาทครับ เก่านะครับ มือยังไม่นิ่งนะครับ เดี๋ยว สองร้อยบาทนะครับ ดูอย่างนี้ชัดกว่าเนาะ สองร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นนาฬิกานะครับ นาฬิกาเหมือนเดิมนะครับ รายการนี้นะครับ นาฬิการาโดนะครับ อันนี้สายเดิมเปล่า เป็นสายไซโก้นะครับ ตัวนี้ สายไซโก้นะครับ เป็นนาฬิกาเก่าครับ ตัวเรือนเบลาโดตัวมิติกนะครับ ยังไม่เดินนะครับ ต้องเอาไปซ่อมนะครับ รายการนี้สามร้อยบาทครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ ปีสามเจ็ด รายการนี้เอาสองร้อยบาทนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับ รุ่นเพิร์ดนะครับ ปิดตา หลวงพ่อเงินนะครับ โภคทรัพย์นะครับ สองร้อยบาทนะครับ แล้วก็ รายการต่อไปนะครับ รายการต่อไปอันนี้เป็น เป็นเบี้ยแก้นะครับ รายการนี้นะครับ เป็นเบี้ยแก้เลี่ยมเงินสุโขทัยนะครับ ของหลวงพ่อหวันวัดคลองคูณนะครับ รายการนี้นะครับ หลวงพ่อหวันวัดคลองคูณนะครับ ออกจากวัด สี่พัน บาทนะครับ ออกจากวัด สี่พัน บาทนะครับ หลวงพ่อหวันจานมือนะครับ รายการนี้ สี่พัน ครับ ราคาเดียวกับวัดเลยครับ เป็นเลี่ยมเงินสุโขทัยเก่านะครับ เป็นเบี้ยแก้นะครับ มีประหลอดด้านในนะครับ มีประหลอดอยู่ด้านในนะครับ สี่พัน บาทนะครับ รายการนี้ มันจะชัดนะครับ ครับ อี พี ที่สิบนะครับ วันนี้เราจบแล้วนะครับ อี พี ที่สิบ จบลงแล้วนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดเก้าหกสี่หกห้าห้า ครับ แล้วก็แอดไลน์ที่เบอร์โทรนะครับ Facebook เบลไลน์ไทยนะครับ ครับ อี พี ที่สิบนะครับ วันนี้เราจบแล้วนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับพี่ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ พบกันในคลิปที่สิบเอ็ดต่อไปนะครับ